เรียนอาร์ตกับแอนมือนี้มาเบิงคุณภาพของกระดาษจ้ะพี่น้องจ้าตอนนี้เป็นขั้นตอนของการร่างภาพพี่น้องได้กระดาษมาใหม่เพิ่นก็สิเฮอนิดนึงทดลองกระดาษนะพี่น้องบ่เคยใส่กระดาษที่เป็นสมุดพกเด้อ่าลองแล้วจับเบิงแล้วอุ้ยมันแข็งดีดีแล้วก็ใส่ดินสอ เอส บี ธรรมดาพี่น้องจ้านี่เห็นบ่อ่าเขียนลงไปตอนลบนะพี่น้องมีขั้นตอนการลบแต่ว่าอาจจะบ่ได้เห็นในคลิปคือมันบ่เป็นห้อยบ่เป็นร่องในกระดาษเลยกระดาษที่จะอืมค่อนข้างแข็งหนานะคะพี่น้องมื้อนี้วาดดอกไม้จ้ะพี่น้องดอกไม้นี่บ่ได้ถ่ายเองโหลดมาจากแอปแอปนึงจ้ะพี่น้องจ้ะใส่กลีบใส่หยังใส่โครงสร้างให้มันเรียบร้อยนะคะพี่น้องจ้ะร่างภาพเบาๆด้วยดินสอเสร็จแล้วเฮาก็มาใส่อ่าส่วนสว่างค่ะพี่น้องอ่าแอนนาสิมักแบบใส่สีเหลืองแทนสีของแสงหรือส่วนสว่างหรืออาจจะเว้นขาวก็ได้นะคะพี่น้องแล้วแต่ถนัดนะคะอันนี้เขียนเข้มแน่เพื่อให้แบบว่าอ่าคุณผู้ชมมองเห็นเส้นนะนะพี่น้องถ้าบางแห้งเวลาเบิ่งในกล่องมันสิเหลียวบ่เห็นพี่น้องจ๋าถือว่าคุณภาพกระดาษใส่ได้ดีแห้งเห็นบ่ตอนเอาสีใส่กันนี่อุ้ยมันไหลซึมเข้าหากันดีเลิศประเสริฐสีอีหลีจ้าพี่น้องแล้วมันก็เฮ็ดให้กระดาษบ่เป็นห้อยบ่เป็นร่องพร้อมเด้ใส่ดีจ้า